สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วเราก็ยังยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับสำนักงานใหญ่นะครับของเรานะครับวันนี้เจอผมก็มารีวิวรถกันอีกแล้วนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนรีวิวอัปเดตจากทาง Channel เพชรยนต์นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับคันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาได้มาสดๆร้อนๆเลยฝากระโปรงยังร้อนอยู่เลยเหมือนเดิมนะร้อนจริงนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.5V Midnight Shine นะครับเป็นตัว Midnight Shine ปี 2015 เกียร์ออโต้ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับทะเบียนที่ได้มาคันนี้เป็นรถจากจันทบุรีนะครับกไก่ททง2826นะครับจันทบุรีสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่าง3เบอร์ติดต่อผมโอ๊ดเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับรายละเอียดคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราจะเห็นรายละเอียดรถเดิมๆแบบนี้เลยว่าเรารับรถเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงนะที่ว่าสภาพเดิมๆก่อนปรับสภาพนะเรามาไล่ดูกันด้านหน้ากันนะครับเรามาไล่ดูกันเลยนะฮะ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าตัวนี้ได้ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะกระจังโครเมียมมันจะเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับแต่ผมจะให้ดูพวก รายละเอียดที่ เราต้องเก็บงานนะฮะอย่างไฟหน้าเนี่ยต้องขัดแน่นอนแหละหนึ่งนะฮะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับมีกรอบโครเมียมนะครับ พวกรายละเอียดตัวกระจังหน้านะครับ มันไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะเดี๋ยวเราไปขัดรับรองออกมาเงาเลยนะครับเนี่ยพวกไฟอะไรพวกนี้นะครับเราต้องไปทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับแต่เป็นโคมเดิมนะครับกันชนหน้านี่ก็เดิมนะครับต้องไปเก็บงานสี นะครับแต่ไม่มีการชนนะครับมันเป็นรอยถลอกเท่านั้นเองแล้วก็พวกกิฟตรงนี้มันเขาน่าจะไป แปะอะไรมาสักหน่อยนึงแหละมันเลยเพเยอเพเยอนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเราเก็บงานให้ไม่มีโครงสร้างไม่เสียแน่นอนนะครับเท่าที่ดูแล้วนะฮะ รายละเอียดด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างมีติดไฟ LED มานะครับ แต่อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาออกนะอันนี้เราบอกกันเลยนะเราบอกไว้ในคลิปเลยนะครับ ที่เราต้องเก็บงานต่างๆนะคันนี้สภาพ กระจก นะครับ ตัวกระจกบานหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับติดฟิล์มให้แล้วแล้วก็ เป็น บานเดิมจากโรงงานด้วยนะครับปั๊มโตโยต้าแล้วก็ภาษีหมดแล้วเดี๋ยวเราต่อให้อันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่อมานะครับ ด้านข้างแก้มด้านข้างนะครับสีนี้เดิมนะครับมันจะเหลืองๆหมองๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปขัดอีกทีเราออกมาสวยเลยคันนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดตัวล้อนะครับด้วยความเป็นตัว Midnight Shine ล้อแม็กที่ได้มาจะเป็นสีเทาดำนะครับ แม็กขอบ 17 คันนี้รัดด้วยยางฮันคุกปี 21 ปีใหม่นะครับเป็นยางสัปดาห์ที่ 34 ปี 21 นะครับแค่ยางก็คุ้มคือดอกยางเนี่ยยังเหลืออยู่เลยเหลือเยอะเหลือบานเบอร์เลยนะครับใช้ได้ยาวนะแล้วก็ช่วงล่างอันนี้ก็เดิมนะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะครับตามนี้เลยรายละเอียดนะฮะในส่วนของด้านข้างนะครับตัวรถนะครับ ตัวราวแหลกหลังคาเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับอยู่ในสภาพที่แข็งแรงนะครับ สภาพแข็งแรงนะ สภาพแข็งแรงมีในส่วนของตัว คิ้วกันศาสตร์อันนี้ก็เป็น part ติดรถมาเลยนะ เป็นของแท้นะครับค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็แข็งแรงนะครับกระจกไม่ต้องพูดถึงครับบานเดิมหมดเลยทุกบาน นะครับติดฟิล์มให้พร้อม นะที่จับมือเปิดตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมมีกันรอยมาให้นะแล้วก็สำหรับคันนี้มีติดตกแต่งบริเวณด้านข้างประตูมานะครับตรงนี้ติดเพิ่มเติมมามีเขียนคำว่า Fortuner ด้วยนะบันไดนี้ก็คือเป็น part เดิมของเขา นะครับเป็น part ติดรถมานะแล้วก็ รายละเอียดด้านหลังพวกกระจก บานเดิมนะครับ ฝาถังน้ำมันก็มีตกแต่งโครเมียมมาให้แล้วก็ล้อหลังลายเดียวกันยางเหมือนกันนะครับ ตัวซุ้มล้อรายละเอียดซุ้มล้ออันนี้ก็คือเดิมๆนะครับเนี่ยพวกนี้เราต้องไปเก็บ defect อยู่แล้ว นะ ไอ้พวกสะเก็ดพวกนี้ มันไม่เข้าถึงเนื้อสีเดี๋ยวเราทำออกมานี่สวยเลยนะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ รายละเอียดไล่จากด้านบนนะ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวง3นะครับกระจกก็ยังเป็น part เดิมมาพร้อมระบบไร้ฝ้า นะครับผมพวกไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายด้านซ้ายอันนี้ก็ เท่าที่ดูมันไม่มีราวไม่มีหมองเนาะก็มีตกแต่งขอบกรอบโครเมียมมานะฮะ รายละเอียดตัวหนังสือ VN Turbo นะครับมีมาให้คาดท้ายโครเมียมนะครับแล้วก็มีตกแต่งตรงนี้เป็นโครเมียมเพิ่มเติมอีกนะ ไฟท้ายทั้งสองด้านไม่มีแตก นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับเป็นตัว V นะฮะ 2.5V นะครับมีไนท์ชายคันนี้นะแล้วก็ด้านท้ายคันเนี้ย มันจะมีชุดสเกิร์ตนะครับหน้าหลังส่วนด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็น mock up ท่อคู่แบบนี้เลย นะ ส่วนกันชนตรงนี้ต้องไปเก็บงานแน่นอนนะครับต้องไปเก็บงานสีนะครับ เขาน่าจะติดตัว scuff plate แล้วเขาดึงออกนะครับมันเป็นรอยอยู่ นะ ไฟทับทิมอะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะตรงนี้แตกเดี๋ยวเราต้องไปเก็บงาน ตรงนี้มีบุบนะ เราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ดูไปพร้อมกันเลยสำหรับรถเข้าใหม่สภาพเป็นยังไงเราได้เห็นได้รู้เลยนะครับเราไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะสำหรับการขายรถของทางเพชรยนต์นะครับเราให้เห็นรถสภาพเดิมว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แล้วเราก็ขายรถที่เราปรับสภาพแล้วเท่านั้นนะครับผม ดูกันต่อนะครับพวกโครงสร้างนะครับด้านหลัง นะครับ รายละเอียดเดิมนะครับตะเข็บต่างๆนะครับหัวน็อต นะประตูท้ายไม่เคยถอด นะครับอันนี้ไม่เคยถูกถอด ทั้งสองด้านเลยไม่เคยถูกถอด นะครับตะเข็บเดิม นะ นะครับแล้วก็ ในส่วนของเนี่ย ที่นั่งแถว3นะครับตัว หนังหุ้มด้านหลังตรงเนี้ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่มีฉีกขาดเดี๋ยวผมพับให้ดู นะ นี่ฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับ แขวนได้ปกตินะครับรายละเอียดตัวเบาะ นะ ด้านซ้าย การใช้งาน ได้ปกติเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็จะเห็นรายละเอียดตัวพรมด้านท้ายนะครับ รายละเอียดเดิมเดี๋ยวเราต้องไปทำสปาอีกนะครับเบาะมันมีแต่คราบเลอะนะครับมันไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ เพดานเนี่ยเดี๋ยวเราสปาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ นะ เดี๋ยวไปดู ตัวที่นั่งแถว2กันนะครับ สำหรับคันนี้ที่นั่งแถว2นะครับภายในคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันได้เป็นสีดำหมดเลย นะครับเพราะมันเป็นตัวรุ่น Midnight Shine นะครับเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้สภาพเบาะนะครับ เท่าที่ดูมันมีแต่คราบเลอะนะฮะมันจะเป็นพวกคราบเลอะแล้วก็เป็นคราบ แตกของตัวหนังนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ขาดอะไรนะ มันเป็นรอยย่นรอยยับนะมันเป็นรอยย่นรอยยับ หนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเบาะนุ่ม นะครับ รายละเอียดตัวพวกช่องแอร์ต่างๆไม่มีแตกนะครับพวกอุปกรณ์ที่เขาให้มาพวกนี้นะวัสดุภายในรถไม่มีแตกนะครับ ไฟใช้งานได้ปกติแล้วก็มีถาดท้ายนะครับ ถาดท้ายพรม มีวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็คันนี้เหมือนเบาะคู่หน้าเขาจะหุ้มหนังมาให้นะเป็นหนังเทียมนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ นะครับแล้วก็พวกโครงสร้างนะครับเนี่ยพวกโครงสร้างเนี่ยเดิม นะครับดูเลยหัวน็อตไม่มีการไขนะครับประตูไม่มีถอด นะครับรายละเอียดเดิม ไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ Fortuner คันนี้ เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมไล่จากตัวเบาะก่อนเลยแล้วกันนะเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เขาหุ้มมานะเนี่ยเขาหุ้ม ตรงนี้ข้างในมันเป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวคงต้องแกะออกแหละเพราะว่าตรงนี้มันเยินนะครับแล้วก็ปรับสภาพเบาะกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวคอนโซลนะครับ คอนโซลเป็นสีดำนะครับ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรพวกแตกหักไม่มีนะมีแต่คราบเลอะสกปรกติดกาวสองหน้าเงี้ยเอาออกได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ นี่ ไมล์130,000เนี่ยไมล์30,000 137,722 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือเลขไมล์ของเขารถปี 15 16 7 8 9 10 11 22 8 ปี นะครับถือว่าไม่เยอะนะแล้วก็คันนี้มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังสีก้านนะครับ ลายไม้สีดำ นะ ตัวหนังหุ้มเนี่ย มันมีถลอกมาตรงนี้อาจจะต้องเก็บงานนะครับแล้วก็แต่รายละเอียดตัวด้านในเนี่ยพวกปุ่มกดเนี่ยมันไม่มีรอยถลอกนะไม่มีถลอกโลโก้ก็ไม่มีถลอกเช่นกันนะครับ ตัวหนังก็อยู่ในสภาพที่แน่นสมบูรณ์นะฮะแผงประตูก็ตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยทั้ง4บานนะครับแล้วก็มีลายไม้นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกันนะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นพวก นาฬิกานะฮะมีองศาวัดอุณหภูมินะครับตอนนี้31องศานะครับ แล้วก็พวกเครื่องเล่นฟังก์ชันพื้นฐานก็มีมาให้ครบนะครับ FM AM Bluetooth อะไรพวกนี้นะฮะ ใช้งานได้ปกติ นะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ AUX AV อะไรต่างๆนะครับพวกนี้แล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้ นะครับใส่ DVD ได้นะครับมีใส่ micro SD card นะครับตรงนี้นะแล้วก็คันนี้ มันมีกล้องมองหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะอันนี้ผมเปิดประตูท้ายไว้นะครับกล้องมันเลยเงยหน้าขึ้นนะครับแต่มันใช้งานได้ปกติแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับนี่ขนาดเปิดแค่ เบอร์เดียวนะ หนาวเลยแอร์เขาเย็นจริง นะ รายละเอียดตรงนี้ก็ใช้งานได้นะครับมีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ power outlet USB AUX นะครับมีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ นะแล้วก็อันนี้จะเป็นระบบแอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้นะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์นะฮะวางแก้วน้ำได้ นะครับ ตรงเนี้ยไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยถลอกเลย นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเหมือนเจ้าของเขาไปเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่นะครับก็ให้อารมณ์ไปอีก feel หนึ่งนะแต่มันก็เข้าเกียร์ง่ายดีนะ ก็ง่ายดี นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเบรกมือเป็นแบบดึงอยู่อันนี้ นะ รายละเอียดก็ ไม่มีอะไรที่แบบว่าเสียหายอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมันมีแต่คราบเลอะส่วนใหญ่นะคันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปสปานะครับ อุปกรณ์มาตรฐานติดรถนะครับที่บังแดดนะครับไฟส่องแผนที่ด้านหน้าแสงสีเหลืองนะครับใช้งานได้ปกตินะแล้วก็คันนี้มีกล้อง เดี๋ยวต้องเอาสายมาต่อคันนี้มีกล้อง เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นกระจกมองหลังที่มีกล้องด้านหน้า นะ โอเค ไปดูตัวห้องเครื่องกัน นะครับว่าสภาพเดิมๆของ ห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดู นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของตัวห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ 2.5 ลิตรนะสำหรับคันนี้ ก็รายละเอียดตัวเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยนะครับตัวบาร์โค้ดอะไรต่างๆ QR code ยังติดอยู่นะครับ ไม่มีคราบรั่วซึมนะครับหรือคราบน้ำมันเครื่องไม่มี นะฮะ ทั้งสองด้านเลยนะไม่มีนะครับ แบตเตอรี่นะครับอันนี้น่าจะติดรถมาแหละนะครับเนี่ยพวกรายละเอียดเนี้ยเดี๋ยวเราต้องสปากันอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นคราบดิน นะ โครงสร้างอันนี้น่าจะเป็นคราบดิน พวกรูน็อตอะไรต่างๆก็เดิมนะครับเนี่ยรูน็อตโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับไม่มีผิดรูปเนาะ แล้วก็พวกรายละเอียดตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็เดิมๆตามซอกต่างๆนี่ก็คือเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยการขยับนะครับแล้วก็ ตัวคานด้านซ้ายนะครับ มีแผ่นเพจมีสติ๊กเกอร์มก.นะครับยังติดอยู่นะครับของที่มาจากโรงงานนะครับ นะคานหน้าตัว L ตัวหนังสือตัว L ยังเห็นอยู่ชัดเจน นะครับ นี่ตัว L นะครับนะแล้วคานหน้าเดิมนะครับตัวเลขยังเห็นได้ชัดเจนคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวเลขเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยตัวคานนะครับดูเลยนะครับ ตัวเหล็กที่เห็นของคานหน้าเนี่ยก็คือมันไม่มีลักษณะแบบว่าผิดรูปนะครับมันตรงนะครับคมนะครับคือไม่มีการชนจากทางด้านหน้านะครับแล้วก็แผงจิ้งหรีดเนี่ยก็คือเดิมๆเลย นะเนี่ยแผงจิ้งหรีดตรงนี้นะครับหม้อน้ำนะ มาดูกันต่อนะครับด้านขวานะครับตัวหนังสือตัว R ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ ยังเห็นชัดเจน คานหน้าเดิมนะครับน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีตัวปั๊มโตโยต้านะครับซีลเดิมอันนี้ซีลเดิมเล็บจิกเข้า นะ อันนี้ ซีลเดิมเลย นะครับ ฝากระโปรงก็เท่าที่ลูบไปมันไม่มีสะดุดแบบว่าสีกระเทาะอะไรเงี้ยไม่มี นะฮะสติกเกอร์ตรงนี้ก็ติดอยู่ครบนะครับเป็น part เดิมจากโรงงานมาอันนี้นะครับแล้วก็ตัวยาง บริเวณฝากระโปรงตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีขาดนะครับอันนี้ ไม่มีขาด นะเพราะว่ามัน ด้วยความที่ตัวรุ่นนะครับสำหรับตัวรุ่น 2.5 กับ 3.0 เนี่ยมันจะมีตัว hood ดักอากาศบริเวณฝากระโปรงมาให้อยู่แล้วนี่ก็มีมาให้นะครับ ก็ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับตัวรุ่น Midnight Shine นะครับเรามีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งคันก็คือคันนี้นะครับเป็นตัว 2.5V Midnight Shine ปี 15 เกียร์ออโต้ไมล์ 130,000 ราคาเปิดอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าช้านะครับเดี๋ยวรถไม่อยู่นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะย้ำอีกรอบนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ